สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาคุยกันก่อนเกมกับแมตช์ของอาร์เซน่อลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ อาร์เซน่อลจะบุกไปเยือนเซาแธมป์ตันนะครับ เป็นเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สภาพทีมกันหน่อยนะครับอาร์เซน่อลหลังจากที่เอาชนะ พี เอส วี ไอโฮเฟนมาเมื่อกลางสัปดาห์ในฟุตบอลยูโรปาลีกเนี่ย วันนี้ก็ คงจะกลับมาใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้เล่นหลายๆคนได้พักไปในเกมวันนั้น ประตูอารอนแรมสเดลกลับมาแน่ๆนะครับ แนวรับ สาม จาก สี่ ตำแหน่งเดาไม่ยากนะครับ แบ็คขวาเบนไวท์กลับมาเป็นตัวจริง เช่นเดียวกับวิลเลียมซาลิบา ขณะที่กาเบรียลมากาเยสเนี่ยล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีข่าวดีนะครับ เขาเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปนะครับ ก็จะเล่นเป็นตัวจริงต่อเนื่อง ขณะที่อยู่ที่แบ็คซ้ายแหละครับว่ามิเกลอาร์เตต้าจะใช้ใครนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยโทมิยาสึถูกจับมาเล่น แล้วก็ถือว่าเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในขณะที่คนหนึ่งคือคีรันเทียนี่ก็ลงสนามมาเป็นแบ็กซ้ายในเกมเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ก็เล่นใช้ได้นะครับ ในขณะที่อีกรายหนึ่งสำหรับแบ็กซ้ายก็คือซินเชนโก้นั้นเนี่ยเพิ่ง ร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ได้กลับมาซ้อมกับทีมอะไรนะครับ ดังนั้นก็ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้แน่ๆ แต่ว่า อาร์เตต้าก็บอกแล้วนะครับว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้เร็วๆนี้ ขณะที่ในแดนกลางนะครับก็กานิชาก้ากับโทมัสปาเต รวมไปถึงมาร์ตินโอเดกาจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ ตัวรุกบุคโยซาก้าโดนเปลี่ยนออกในเกมกลางสัปดาห์นะครับ เจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในเกมนี้ก็พร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมได้ ขณะที่กองหน้าแน่นอนครับกาเบรียลเชซุสพร้อมอยู่แล้ว รวมไปถึงกาเบรียลมาติเนลลี่มาเจอกับเซาแธมป์ตันที่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยความมั่นใจกลับมานะครับความจริงพวกเขามีช่วงเวลาที่แย่ๆของลาฟฟาสเซนฮุตเทิล แพ้รวด สี่ เกมนะครับ แต่ว่าเกมก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอเกมล่าสุด บุกไปเอาชนะบอร์นมัธได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เซาแธมป์ตันก็ถือว่าเป็นทีมที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเยอะนะครับ แบ็คขวา สอง คนอย่างไคลวอลเกอร์ปีเตอร์เพิ่งจะเจ็บไปครับ เจ็บ hamstring แล้วก็ลงไม่ได้ในเกมนี้แน่ๆ ขณะที่ลิฟลาเมนโตเจ็บไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แนวรับคนสำคัญดาวรุ่งที่ก็มีชื่อติดทีมชาติเยอรมันไปแล้วอย่างเบล่าคอชแชปก็เจ็บลงสนามไม่ได้นะครับ ขยับขึ้นมาในแผงมิดฟิลด์เนี่ยผู้เล่นอย่างเมดแลนด์ไนก็ลงสนามไม่ได้ก็เป็นนักเตะที่ยืมมาจากอาร์เซนอลนะครับ ในขณะที่กองกลางคนสำคัญของพวกเขาเนี่ยก็คือลาเวีย ลาเวียเนี่ย ผมจริงก่อนจะเจ็บไปเล่นดีมากนะครับ เป็นกลางดาวรุ่งที่เซาแธมป์ตันได้มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เล่นดีเลย แต่เพียงแต่ว่าเขาเจ็บแล้วก็การให้สัมภาษณ์ก่อนเกมของลาฟาสนูเทอร์ก็บอกนะครับว่า เกมนี้เขากลับมาซ้อมได้แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมมาพักหนึ่งดังนั้นปัญหาก็น่าจะอยู่ที่เรื่องของสภาพร่างกายที่ก็เพิ่งจะกลับมา game time เองก็อาจจะมีไม่เยอะดังนั้นก็ถือว่าถ้าจะลงตัวจริงเองผมก็มองว่าคงจะไม่อยู่ในสภาพที่เต็มร้อยนะครับดังนั้นผมก็ดูแล้วลาเบียเองก็คงจะช่วยทีมได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่เซาแธมป์ตันเองในแผงเกมรุกก็มีเชอดัมส์นะครับที่นัดล่าสุดเป็นคนทำประตูชัยปัญหาของเซาแธมป์ตันนอกจากอาการบาดเจ็บแล้วตอนนี้ก็คือปัญหาในการยิงประตูนี่แหละ ทีมเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตประตูได้ต่อเนื่องนะครับดาวซัลโวพวกเขาคือเชดัมเนี่ยยิงไปแค่สามประตูแล้วก็ ถือว่ากองหน้ามีให้เลือกใช้หลายคนก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีใครที่ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักแล้วก็ทำประตูได้ต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่อาร์เซนอลอาจจะเบาใจได้หน่อยนะครับสิ่งที่น่ากลัวของเซาแธมป์ตันแน่นอนละครับเรารู้กันอยู่แล้วก็คือจังหวะฟรีคิกของเจมส์วอร์ดพราวอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่อาร์เซนอลอาจจะต้องระวังหน่อยในการเสียฟาวล์ระยะอันตรายโดยเฉพาะหน้ากรอบเขตโทษนี่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่านั่นเป็นการเปิดโอกาสให้กับเจมส์วอร์ดพราวได้ลุ้นประตูนี่คือเรื่องแรกที่ต้องระวังส่วนลูกเซตพง set play ต่างๆเนี่ยก็ ถามว่าผู้เล่นในแนวรับอย่างซาลีซูผู้เล่นอย่างคาเลตาชา ก็ ถ้าเทียบกับสมัยเมื่อก่อนที่เขามีพวกเยนิกเวสการ์ดผมว่ารวมถึงยาเบนาเล็กเนี่ยผมว่าความน่ากลัวอาจจะไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ก็ประมาทบอลจากเท้าของ เจมส์วอร์ดพราวไม่ได้เหมือนกันแต่ดูเกมโดยรวมแล้วเนี่ยผมจะมองว่าด้วยความที่เซาแธมป์ตันเองก็เป็นฟุตบอล pressing เป็นฟุตบอลที่ก็บอลสมัยใหม่ของลาฟาเซนฮูเทอร์นะครับแล้วก็ pressing ได้เก่งมากๆทีมหนึ่งแต่ว่าดูจากช่วงหลังเราก็เห็นแล้วว่าอาร์เซนอลนี่ก็แก้ press ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งมีโทมัสปาเตมาคุมจังหวะตรงกลางผมว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่น่าห่วงอะไรก็อยู่ที่ว่าอาร์เซนอลจะอยู่ในฟอร์มที่ดีมากน้อยแค่ไหนในแผงเกมรุกดูจากความมั่นใจที่เล่นมาต่างๆในช่วงหลังก็ก็บอกได้เลยครับว่าเกมนี้นี่ควรจะได้สามคะแนนนะครับสำหรับอาร์เซนอลเพราะว่าเซาแธมป์ตันเองแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านความมั่นใจต่างๆกลับมาแต่ว่าดูแล้วทุกอย่างก็ยังเป็นรองอาร์เซนอลก็รอลุ้นรอเชียร์ครับว่าวันนี้อาร์เซนอลจะเดินหน้าเก็บสามคะแนนแล้วก็หนีทีมอย่างแมนซิตี้ออกไปได้อีกหรือเปล่าหลังจากที่แมนซิตี้เมื่อวานก็เก็บสามคะแนนได้แบบสบายๆไปแล้วรอติดตามครับในค่ำคืนนี้สองทุ่มตรงอาร์เซนอลบุกไปเยือนเซาแธมป์ตันอย่าลืมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับหลังเกมอาร์เซนอลก็มาพูดคุยกันรวมไปถึงคุยกันหลังเกมกับแมตช์ใหญ่ๆคู่อื่นด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ